สวัสดีครับ Moe Traveller มาแล้ว วันนี้เรามารีวิวงาน หก ตุลาคม สี่สิบเก้า ปีกัน ตรงนี้เป็นจุดลงทะเบียนของ กลุ่มที่จะมาวางพวงมาลาแล้วก็นักเรียนนักศึกษาของมธรรมศาสตร์และมอื่นๆด้วย ส่วนตรงนี้คือจะจุดวางพวงมาลา แล้วก็ กลุ่มพวกสสนักการเมืองฝ่าย ส่วนมากก็จะน่าจะเรียกว่าฝ่ายสามกีบ เลือดผสมและเลือดสีโคลนเขาจะเข้ามาวางพวงมาลากัน แล้วก็ฝั่งนี้เป็นวางลงทะเบียน อันนี้ลงทะเบียนอะไรครับ
ลงทะเบียนรับหนังสือครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลงทะเบียนรับหนังสือกัน เอ่อ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปลงตรงไหนครับ
ลงตรงนี้ก็ได้เขียนว่าประชาชนแล้วก็นายแล้วก็ชื่อแล้วก็ลายเซ็น
ครับ โอเค เดี๋ยวเราลงทะเบียนก่อนครับ เพราะว่าเดี๋ยว จะเป็นการ คุกคามกันได้ นี่คือ อัน สูจิบัตร สี่สิบเก้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า นะครับ แล้วก็ ก็มี คนเข้ามาแล้ว อันนี้คือตัวอย่างก็คือ
ศาสตร์นะคะทุกคนงาน
ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตซูมนิดนึง
สองพันห้าร้อยสิบเก้า
น่าจะเป็นคุณช่อพนิกาวานิช มาร่วมงานนะครับ
เราอยู่ที่ธรรมศาสตร์
ส่วนฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นประชาชนแล้วก็
มาปริมา
คนในมอธรรมศาสตร์ ขออนุญาต
เริ่มลงทะเบียน
ประนามแอคเคาท์หลุมที่ชื่อว่าวลาดิเมียร์หมูปิ้งกับ
ก่อนเชิญ
แท้ง
ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระจำนวน
ถ้าเขาอิจฉารางวัลจารุพงษ์ทองสินกรุณา ออกมาจาก
เข้าสู่พิธีการขณะนี้นะคะเราอยู่กัน
กรุณาออกมาจากหลุมด้วยนะ หลุมมันก็คือ เจ๊จุกณแยกมัฆวานออกมาได้เลยนะ อย่าให้เห็นนะ อย่าให้เห็นนะ ออกมาเห่าหอนนะ พวกกะหรี่พวกนี้ โอเค นอกเรื่องแล้ว อ่ะเรามาดูฝั่งนู้นกัน นี่คือ ยังมีหลายบูธเดี๋ยวเรามาดูตรงนู้น นี่ คนละยำ จริยธรรมสื่อไทย อันนี้ไม่ใช่มีสื่อปัจจุบันนะ สื่อปัจจุบันนะยังโอเค แต่ถ้าสื่อพวกนี้นะ อย่างเช่น ขอพูดได้คำเดียวว่าสื่อจันไรอย่างเช่น บางสื่อที่ไปต่อว่า ว่าคนพิการ แล้วก็ดาวบนบาทที่ได้ ถ้าใครตายไปแล้วไปไปแล้วบ้าง มันรู้ไม่รู้ไปถึงใคร นี่คือสสเขตบางแคเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับนี่เด็กก็มาถ่ายทำอันนี้คือร้านขนมเค้กอีส้มมันร้ายอันนี้ยังไม่ได้แจกใช่ไหมครับ
ไม่แจกค่ะขายค่ะ
อ๋ออันนี้ขายตามราคาแต่ไม่รู้ว่ามันอยู่ได้กี่วันนะโอ้ขายเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันแล้วก็มีหนังสือขายย้ำยุคลุกสมัยการเมืองเรื่องตันหาสุรชัยแซ่ด่านโอ้มีเพียบเลยหนังสือเก่าแต่เราไม่ได้ซื้อนะมีน้ำหอมแล้วก็น้ำขายโอเคเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนี่คือการทำให้หายตัวโดยพวกนักต้อนตบทรัพย์ค้าความทั้งหมดนี้เลยจริงๆมันมีอีกเยอะแต่ไม่รู้ว่าใครคือใครบางคนยกฟ้องไปแล้วแต่ว่ายังไม่เลิกตบทรัพย์ก็ไปดูตามรูปนี้ก็อยากจะฟ้องซ้ำอีกแล้วมาหาว่าผมหมิ่นสอสลาได้ยังไงในเมื่อผู้พิพากษาอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นและทรัพย์ที่ตรวจสอบนั้นมันตรวจสอบได้หรือเปล่าเราก็ตอบไม่ได้นั่นแหละนั่นก็คือเป็นพวกที่ตบทรัพย์ค้าความพวงมาลาขอโทษนะครับอันนี้จากนายกหนูแต่เป็นตัวแทนของนายกหนูนะครับอันนี้ต้องเบานิดนึงเพราะ
โซนนี้จะเป็นโซนการวาง
พวงหรีดลำดับ
ว่า
สามศูนย์สาม
เป็นพิธีกรรม
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ โดยศาสตราจารย์ดรสุภสวัสดิ์ชัชวาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ขอเรียนเชิญครับ
อันนี้คนที่สองก็คือกลุ่มของม.ธรรมศาสตร์เราจะถ่ายแค่จนถึงคปช.แล้วก็แล้วเราก็จะถ่ายของพรรคประชาชนนะครับ
ลำดับที่สี่ จากคุณจาตุรนต์ฉายแสง สมาชิกสภา
ลำดับที่หกจะเป็นของคปช.โดยของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์กับหมอเหวงโตจิราการนะครับ ลำดับที่เจ็ดก็จะเป็นของอาจารย์ธิดากับหมอเหวงแต่เป็นในรูปแบบของคปชนะครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ
อันนี้เป็นกลุ่มนักโทษ หก ตุลาหนึ่งเก้าก็ประกอบด้วยอาจารย์ธงชัยวินิจกุลนะครับ ลำดับที่สามสิบเจ็ดนะครับ ที่ต้องสคิปเพราะว่ามันมีกลุ่มบางกลุ่มที่อ้างประชาธิปไตยและมหากิจกลุ่มสามสิบเจ็ดเป็นกลุ่มยี่สิบสี่มิถุนาประชาธิปไตยนะครับ
ลำดับที่สามสิบเก้า
ใกล้จะถึงลำดับที่สี่สิบหกของพรรคประชาชนและพรรค คณะก้าวหน้านะครับ ตอนนี้กำลัง
ลำดับที่สี่สิบหก
รอ
จากพรรคประชาชน โดยคุณณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิและคุณสิริกัญญาตันสกุลขอเรียนเชิญครับ
ขอเรียนเชิญค่ะ
และลำดับที่ สี่สิบเจ็ด จากคณะก้าวหน้าโดยคุณชัยธวัฒน์ ตุลานนท์และคุณพรรณิกาวานเพชร
นี่คือพวงมาลาทั้งหมดของ
ยุติธรรมให้กับผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการจากไปอย่างน่าเศร้า
ในงาน หกตุลาสี่สิบเก้าปีนี้ครับ
ที่ไม่สมควรที่จะมี ขอเรียกร้องต่อรัฐไทยว่าอย่าให้ไทยต้องมีภาวะลืมไม่ได้จำไม่ลงนี้อีกเลย ขอให้ไทยอย่าได้มี สิ่งที่ต้องเรียกว่าการเข้าคุกเพียงเพราะเขาเห็นต่าง อย่าให้ไทยต้องตายเพียงเพราะเขาไม่หันขวาตาม อย่าให้ไทยต้องหมดหวัง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเห็นต่าง มีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น หากรัฐไทยทำผิดพลาดไปแล้ว ก็ขอเพียงแค่นิรโทษกรรมให้ประชาชน นิรโทษกรรมให้ประชาชน คืนความยุติธรรมให้คนตาย สร้างพื้นที่ในการแสดงความคิดเห็น หล่อเลี้ยงประชาธิปไตยให้เจริญงอกงาม อีกอย่างหนึ่งคือประชาชนธรรมศาสตร์ ที่จะต้องทำให้วันที่ หก ตุลานี้
รอ
ขอเรียนเชิญคุณอภิทยาขออภัยค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอภิชยาวิทยากูล
ล้อการเมือง
นายกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรม
ในหัวข้อจากลานโพไปสู่รัฐธรรมนูญใหม่ โดยคุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ ผู้จัดการไอลอ ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณยิ่งชีพอัญชานนท์ได้ขึ้นกล่าวปาฐกถาในโอกาสครบรอบ
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ผู้ซึ่งสละชีวิตในเหตุการณ์ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า ในฐานะวีรชนแห่งประชาธิปไตย พิธีมอบรางวัลนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในงานรำลึกเหตุการณ์ หก ตุลา ตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นต้นมา เพื่อสดุดีแด่ผู้ที่อุทิศตนให้แก่การต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพและความยุติธรรมในสังคมไทย โดยตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ที่ได้รับรางวัลจารุพงษ์ทองสินเพื่อประชาธิปไตยมีดังนี้ตามลำดับ หนึ่ง คุณศิราวิทย์เสรีธิวัฒน์ สอง คุณอานนท์นำพา และคุณจารุพงษ์จากนอก สาม คุณภริศชิวรักษ์ สี่ เด็กชายวาริศสมน้อย ห้า โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือ ไอ ลอ หก คุณเนติพรเสน่ห์สังคม หรือพี่บู และในปีนี้ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มีมติมอบรางวัลจารุพงษ์ทองสินเพื่อประชาธิปไตย แด่คุณอัญชันปีเลิศ หรือที่หลายคนรู้จักกันในนามป้าอัญชัน คุณอัญชันปีเลิศ เป็นผู้ต้องขังทางการเมืองที่ได้รับโทษสูงสุดภายใต้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จากการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างสันติ ตลอดเวลาที่เธอถูกคุมขัง เธอยังคงยืนหยัดด้วยศักดิ์ศรี ความกล้าหาญ และศรัทธาในหลักการประชาธิปไตยไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เคยละทิ้งความหวังต่อเสรีภาพของผู้คน การมอบรางวัลนี้ให้แก่ป้าอัญชัน คือการยืนยันว่าผู้ที่ต่อสู้เพื่อความจริงและความยุติธรรม ไม่ว่าอยู่ในสถานะใด จะไม่ถูกลืมจากหน้าประวัติศาสตร์ วีรชนประชาธิปไตยมีหลายรูปแบบ ทั้งผู้ที่สละชีวิต และผู้ที่ยอมทนทุกข์ในเรือนจำ เพื่ออุดเพื่ออุดมการณ์อันมั่นคง เช่นเดียวกับคุณจารุพงษ์ทองสิน ที่ยืนหยัดในความเชื่อของตนจนวาระสุดท้าย ป้าอัญชัน คือภาพสะท้อนของจิตวิญญาณประชาธิปไตย ที่ยังคงลุกโชนอยู่ในหัวใจของผู้คนธรรมดา ผู้ไม่ยอมจำนนต่อความอยุติธรรม และผู้ที่ทำให้คำว่าศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์มีความหมาย ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ และอย่างที่ประธานโครงการของเราได้กล่าวไปนะคะ เพื่อรักษาให้จาให้เจตนารมณ์ของคุณจารุพงษ์ทองสินยังคงโลดแล่นสืบต่อไป ทางสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จึงได้จัดทำรางวัลจารุพงษ์ทองสินเพื่อประชาธิปไตย ที่มอบให้แก่บุคคลที่ต่อสู้ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงในปัจจุบัน และในปีนี้ค่ะ หลังจากที่สภาได้มีการเปิดชื่อให้เสนอชื่อจากทางสาธารณะ และได้มีการลงมติกัน ผลก็คือ มีมติมอบรางวัลให้ แก่ป้าอัญชันหรือคุณอัญชันปรีเลิศนั่นเองค่ะ ซึ่งเราบอกได้เลยว่าคุณอัญชันเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักเป็นอย่างดีไม่มากก็น้อย เพราะว่าท่านเป็นผู้ต้องขังทางการเมืองที่ได้รับโทษสูงสุดภายใต้มาตราหนึ่งหนึ่งสองจากการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองอย่างสันติ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าจิตใจของป้าอัญชันเนี่ยเด็ดเดี่ยวกล้าหาญและสู้เพื่อประชาธิปไตยไทยอย่างแท้จริงค่ะ แล้วเผื่อหลายๆคนยังไม่รู้จักกับคุณจารุพงษ์ทองสินนะคะ ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราในตึกกิจกรรมเนี่ยเราก็มีห้องห้องหนึ่งค่ะที่จัดมาเพื่อคุณจารุพงษ์โดยเฉพาะเลย ซึ่งนั่นก็คือชั้นสามนั่นเองค่ะ ก็จะชื่อว่าห้องจารุพงษ์ทองสินเลย เพราะว่าคุณจารุพงษ์เนี่ยก็เป็นรุ่นพี่คนหนึ่งในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เหมือนกัน ซึ่งเขาก็ได้เสียชีวิตจากการที่เขาเนี่ยเรียกร้องเพื่อศีลธรรมและเรียกร้องเพื่อเสรีภาพทางการเมือง ซึ่งเขาก็ได้เสียชีวิตณ ลานด้านหน้าของเรา หรือว่าลานบอลในปัจจุบันนั่นเองค่ะ ในห้องห้องนี้เนี่ยก็จะหันหน้าไปทางสนามบอลเลย ซึ่งเป็นสนามบอลที่คุณได้เสียชีวิตนั่นเอง แต่บอกได้เลยนะคะว่าถึงเรื่องราวของคุณจารุพงษ์ทองสินเนี่ยจะน่าเศร้าเพียงใด แต่สิ่งที่คุณจารุพงษ์นะคะได้ทิ้งไว้กับคนไทยเนี่ยก็คือเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับพวกเราทุกคนทั้งในด้านความกล้าหาญและความเสียสละนั่นเองค่ะ และนอกจากคุณจารุพงษ์เนี่ยก็ยังมีคนอื่นอีกหลายๆคนเลยที่เป็นวีรชนเช่นเดียวกัน และเป็นคนที่ได้เรียกร้องเพื่อศีลธรรม จริยธรรม เสรีภาพ รวมถึงการเมืองที่ดีขึ้นในปัจจุบันเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ รางวัลนี้เนี่ยไม่เป็นเพียงแค่การผลักดันให้หกตุลาคมเป็นวันปกป้องเสรีภาพของการแสดงเสรีภาพของคนไทยทุกคน แต่ว่ายังเป็นการผลักดันให้สังคมไทยเนี่ยเป็นสังคมที่ดีขึ้นด้วย และในวันนี้ก็ได้เกียรติมากๆเลยค่ะจากคุณป้าอัญชัน ที่ตอนนี้เนี่ยท่านได้ออกจากเรือนจำแล้ว แล้วก็เป็นท่านที่สำคัญมากๆ ซึ่งในขณะนี้นะคะ คุณอัญชันเนี่ยก็ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ซึ่งป้าอัญชันนะคะก็น่าจะพร้อมแล้วเนอะสำหรับการที่จะออกมามอบอ่าจะออกมารับรางวัลนั่นเองค่ะ ในลำดับนี้นะคะ ขอเชิญป้าอัญชัน หรือว่าคุณอัญชันพีเลิศ ขึ้นมารับรางวัลและขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเชิญด้านหน้าได้เลยค่ะ และในลำดับนี้นะคะ ขอเชิญตัวแทนสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คุณรัชพลสังวรธรรม และตัวแทนจากชมรมรวมรวมใจ รวมถึงญาติของคุณจารุพงษ์ทองสินเพื่อมอบรางวัลให้แก่ป้าอัญชันด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ ซึ่งทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ จะมอบเป็นสภาอ่าทางสภาของเรามอบเป็นโล่นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นทางชมรมโรมรวมใจ มอบเป็นเงินและดอกไม้นั่นเองค่ะ นี่คือตัวแทนจากชมรมโรมรวมใจนะคะ และเมื่อสักครู่เป็นทางญาติของจารุพงษ์ทองสินซึ่งมอบเป็นดอกไม้เพื่อให้แก่ป้าอัญชันนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับ มติของสภามหาวิทยาลัย นักศึกษานะคะที่ว่า มีมติให้ป้าได้ เป็นบุคคลที่ว่า เป็นประชาธิปไตยในปีหกแปด ป้าเอง เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งซึ่งมีอายุมากแล้ว ก็ไม่คิดนะคะว่าเราจะได้รับเกียรติขนาดนี้ มันเป็นความรู้สึกว่า คงเป็นประวัติศาสตร์ของดิฉันแน่ๆเลย เพราะว่า ประชาธิปไตยดิฉันเนี่ยอยากได้มากๆอยากให้ประเทศนี้ มีประชาธิปไตย ที่จริงๆไม่ใช่ประชาธิปไตยปลอมๆดิฉันชอบความเป็นธรรม เห็นอะไรที่มันไม่ถูกต้องดิฉันก็ไม่ค่อยชอบอะค่ะ ดิฉันถึงได้แบบมีความคิดที่ต่างไปถึงได้ ถูกจองจำไปขนาดนั้น สี่สิบสี่ สี่สิบสามปีหกเดือน เป็นสิ่งอะไรที่ดิฉันคง เหมือนว่าดิฉันเนี่ยทำผิดอะไรมหาศาลไปฆ่าคนอะไรขนาดนั้น แต่ดิฉันก็ยอมรับชะตากรรมนะคะ ในเมื่อเขาตัดสินแล้วว่าเราเป็นผิดขนาดนั้นดิฉันก็สู้เข้าไปในเรือนจำนะคะ น้ำตาสักหยดดิฉันก็ไม่ไม่ไหล ฉันคิดว่า นี่ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดกับชีวิตในเมื่อความคิดเรามันต่างกันใช่ไหมคะ ก็ มันก็เป็นไปตามนั้น ในเมื่อเราเป็นเช่นนั้นเราจะถูกแบบนั้นเราก็ต้องยอมนะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะภูมิใจมากๆเลยไม่เคยคิดว่า ผู้หญิงอายุก็มากแล้วคนนี้จะได้รับเกียรติขนาดนี้ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะที่มาเป็นกำลังใจให้ ตอนที่อยู่ข้างใน ก็ได้รับกำลังใจจากน้องๆมีกลุ่ม Amnesty กลุ่ม อะไร อะไรกันสักอย่างจำไม่ได้ซะแล้วขอโทษนะคะ เพราะว่าก็ให้กำลังใจป้ามาตลอดแล้วก็ไปเยี่ยมป้าตลอด ป้าก็มีญาติอยู่แค่คนเดียวที่ว่าไปเยี่ยมนานๆครั้ง มีน้องๆเนี่ยแหละค่ะที่ให้กำลังใจป้า ป้าถึงได้อยู่มาได้ในนั้น โดยที่ว่าเออเราก็ไม่โดดเดี่ยว เรายังมีคนที่ว่าให้กำลังใจเรา ดิฉันก็อยากจะฝากความหวังไว้กับรุ่นใหม่ๆนะคะ ขอให้รุ่นน้องๆ ลูกๆ หลานๆ ทั้งหลายจงสู้ต่อไป อยากให้ประเทศนี้เป็นประชาธิปไตยที่ถาวรที่แม่ที่แท้จริงอะค่ะ อย่าท้อกันนะคะ ประชาธิปไตยต้องเกิดขึ้นในประเทศไทย มันเป็นอะไรที่ว่าดิฉันอยากจะมีลมหายใจที่จะดู อยากจะรู้ อยากจะเห็นว่าประเทศนี้จะมีประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ อยากจะมีลมหายใจเอาไว้ดู ตอนนั้นฉันคงจะดีใจมากๆค่ะ ก่อนที่จะตายไปจากโลกนี้ ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณจริงๆ ทุกๆท่าน ที่ว่าลงมติให้ดิฉันได้รับรางวัลคุณจารุพงษ์ทองจารุพงษ์นะฮะ และญาติๆก็มาด้วย ดิฉันเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ขอบคุณจริงๆค่ะ ก็ฝากความหวังไว้กับคนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ประเทศไทยเรามีประชาธิปไตยที่แท้จริงค่ะ
และขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณป้าอัญชันในรอบนี้นะคะ และนี่ก็คือตัวแทนของเราและผู้ที่ได้รับรางวัลคุณจารุพงษ์ทองสินเพื่อประชาธิปไตยค่ะ แต่ว่านี่ไม่
พิธีสุดท้ายก่อนที่จะปิดงานรอบเช้า เดี๋ยวเราเจอกันรอบบ่าย เดี๋ยวผมจะไปกลับบ้านเอาขนมไหว้พระจันทร์ก่อน นั่นก็คือการวางดอกไม้ ทุกคนมาร่วมกันวางดอกไม้ได้เลยครับ อันนี้ก็โปรยดอกไม้ เดี๋ยวเราจะมาวางดอกไม้กันนะครับ แล้วเสร็จงานแล้วเราผมจะกลับมาอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็นรอบบ่าย
ตอนนี้สามารถวางดอกไม้พวงมาลาได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาวางกันครับ
ณลานประติมากรรม หก ตุลาค่ะ และขออนุญาตใช้สถานที่ในการเคลียร์พื้นที่นะคะ และงานในวันนี้ถึงในช่วงเช้าจะได้จบลง แต่ว่างานในตลอดทั้งวันจะไม่สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอโทษครับ อันนี้คือดอกไม้ที่เราจะวาง
ในวันนี้ณลานประติมากรรมของเราจะมีบูธต่างๆซึ่งจัดในที่แห่งนี้ค่ะ
แล้วก็นั่นคือของน้องน้องน้องก็จะเป็นการโปรย
ไม่ว่าจะเป็นบูธให้ความรู้
เดี๋ยวเรามาโปรยกันครับ
บูธประชาสัมพันธ์ ถึง
โปรยได้ไหมครับน้อง
โปรยได้
เดี๋ยวขอเป็นดอกกุหลาบแล้วกัน ถามเฉยๆ โทษที
รวมถึงบูธต่างๆ ที่มีการจัดแสดงที่แห่งนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะโปรยกันเลยนะครับ
และนอกจากนี้ในลานประชุมของเราก็ยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายที่น่าสนใจมากค่ะ ณ ลานของชุมชนบุรพานะคะ จะมีการกล่าวรำลึก ซึ่งก็กล่าวโดยอาจารย์ของเราเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามากล่าวคำแล้วเรา
และหลังจากนั้นจะมีการแสดงละครเวทีโดยการละคร
ขอให้ข้าพเจ้าเปิดเส้นทาง
การเสวนาวิชา การในหัวข้อจากหกตุลาถึงปัจจุบันรัฐไทยเหยียบผักไทยให้เป็นอื่นบ้าง
ให้กับข้าพเจ้าได้งานทำด้วยเทอญ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จะมีผู้ร่วมเสวนาของเรา
ในสากลโลกขอให้เปิดทางแก่ข้าพเจ้าได้งานทำด้วยเทอญ
กันเลย หลังจากนั้นจะมีการแสดงละครเวทีอีกเรื่องหนึ่งโดย Political Theater ในหัวข้อราโชกรหกตุลา ในส่วนการ
ครับ ตอนนี้เราจบ
ของเรา
งานในช่วงเช้าแล้วครับ
เพียงเท่านี้แน่นอน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและ
บูธธรรมศาสตร์
สามารถบริจาคใน Moe Traveller ได้เริ่มต้นที่สิบเอ็ดบาทนะครับ
มีด้วยกันถึงยี่สิบเจ็ดบูธเลยค่ะ ต่างๆเนี่ยมีทั้งกิจกรรมในมหาลัยและ
ขอบคุณสำหรับการติดตามครับขอบคุณมากครับ